สวัสดีครับนี่คือวัดน่าเที่ยวครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักขุมทรัพย์แห่งอีสาน เที่ยวยอดภูพาน เที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะครับ วัดถ้ำผาแด่นที่สวยงามและเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครครับ วัดนี้เป็นวัดที่ใครมาอีสานก็ต้องแวะ โดดเด่นด้วยงานแกะสลักบนผาหินอันวิจิตรงดงาม รูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ มีสวนสวยที่มีดอกไม้ ต้นไม้หลากสี และน้ำตกเทียม วัดถ้ำผาแด่นเป็นวัดที่สวยงามและซ่อนเร้นอยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี วัดนี้เชื่อกันว่าเป็นสถานที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และคณะครูบาอาจารย์สายวัดป่ากรรมฐานเคยธุดงค์มาปักกรดบำเพ็ญตบะ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ วัดตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน สามารถมองเห็นวิวเมืองสกลนครและทะเลสาบหนองหานได้แบบพาโนรามาครับ วัดถ้ำผาแด่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางจิตวิญญาณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ สมบัติทางวัฒนธรรมและทิวทัศน์ที่สวยงามครับ เมื่อมาถึงครับ เราจะผ่านป้ายชื่อวัด และเดินผ่านสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ใบไม้ มอส ตะไคร่ เราจะได้ยินเสียงน้ำไหลและเสียงนกร้องเหมือนในสารคดีป่าเขตร้อนชื้น เราก็จะรู้สึกสงบขึ้นมาทันทีครับ แต่วัดถ้ำผาแด่นยังมีอะไรให้สำรวจอีกมากนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือ ภายในวัดมีประติมากรรมหินทรายขนาดใหญ่ แกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆ ได้แก่ หินทรายแกะสลักรูปพระพุทธไสยาสน์ รูปพระฤาษี พญาครุฑเวสสุวรรณ ด้านบนนั้นมีศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายให้กราบไหว้ขอพรครับ บนยอดผาจะพบเจดีย์หินสีทององค์ใหญ่ ลักษณะเหมือนพระธาตุอินแขวนที่มองเห็นได้แต่ไกลครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของยอดเขาพระสุเมรุนั่นเองครับ และยังมีหินแกะสลักเป็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใกล้กับรูปปั้นพญานาค ซึ่งสามารถมองเห็นวิวเมืองสกลนครได้เลยทีเดียวครับ ลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งของวัดถ้ำผาแด่นคือการใช้ต้นไม้ใหญ่ที่มีรูปร่างแปลกตาเพื่อสร้างเสาของอาคารครับ จะพบกับร้านกาแฟที่มีสวนดอกไม้ ต้นไม้และไม้ประดับหลากสีสัน มีบันไดทางลงผ่านต้นไม้ เพื่อไปสักการะพญาเต่าภูผาแด่นมหาโพธิสัตว์และพระราหู รูปปั้นมีปีกสองข้าง และบนหลังกระดองเต่าจะมีพระราหูซ้อนอยู่ เหนือพระราหูขึ้นไปจะมีพระอินทร์ประทับอยู่ชั้นบนสุดนะครับ ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเคยสถิตอยู่ในพญาเต่าเรือน และได้สละพระวรกายเพื่อช่วยให้คนจำนวนมากรอดตาย ด้วยบุญกุศลนั้นมีความเชื่อว่าพลังจากพญาเต่าเป็นเลิศในด้านเมตตา บันดาลสุขภาพ ค้าขาย โชคลาภ นำความสุขความเจริญมาสู่ผู้บูชาครับ ใครอยากจะขอพรพญาเต่า ก็ขึ้นไปเหยียบบนเก้าอี้ไม้ข้างๆ แล้วก็กระซิบข้างหูได้ ผู้ใดต้องการขอสิ่งใด ท่านก็จะดลบันดาลให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปครับ แลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งที่ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นั่นก็คือพระพุทธชัยราชา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนาคปรก เนื้อนาคสีทององค์ยาว และมีหางนาคทอดยาวไปจนถึงหินแกะสลัก ทางเดินจัดเป็นซุ้มต้นไม้และเฟิร์นให้เดินผ่านเหมือนลอดใต้อุโมงค์ครับ เดินไปจนสุดทางก็จะพบสวนน้ำตกเทียมเขียวขจีเลยครับ ขณะที่เราเดินผ่านสวนก็จะมาถึงจุดชมวิวที่เราสามารถชมทัศนียภาพ และมองเห็นทิวเขาเขียวขจีแบบพาโนรามา เป็นทิวทัศน์อันน่าทึ่ง ที่จะทิ้งความประทับใจไม่รู้ลืมครับ ก่อนที่เราจะเยี่ยมชมวัดถ้ำผาแด่น ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ประสบการณ์ของเราสนุกสนานยิ่งขึ้น รถทุกคันจะต้องจอดในที่จอดด้านล่างนะครับ เราจะต้องเดินเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง การเดินทางขึ้นไปวัด จะมีบริการรถรับส่ง เสียค่าบริการคนละ ยี่สิบ บาทสำหรับขึ้นและลง และอย่าลืมยืมโสร่งสำหรับผู้หญิงนะครับที่ใส่กางเกงขาสั้นไป และก็ให้ทุกท่านปฏิบัติตามระเบียบการแต่งกายของทางวัดด้วยนะครับสำหรับผู้สนใจเดินทางไปวัดถ้ำผาแด่นแนะนำให้ใช้เส้นทางสกลนครกาฬสินธุ์ผ่านสี่แยกบายพาสจะมีป้ายบอกทางไปวัดถ้ำผาแด่น ให้เลี้ยวซ้ายตรงไปประมาณ สิบ กิโลเมตร ถึงบ้านดงน้อยแล้วเลี้ยวขวาเข้าทางเข้าหมู่บ้านอีกประมาณ สาม กิโลเมตร ก็จะถึงทางขึ้นเขาให้ไปตามทางก็จะถึงวัดนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ วัดถ้ำผาแด่นเป็นวัดที่สวยงามและเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร ที่เที่ยวอีสานที่ใครก็ต้องมาแวะนะครับ โดดเด่นด้วยงานแกะสลักผาหินอันวิจิตรงดงาม รูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ และมีสวนสวยที่มีดอกไม้ ต้นไม้หลากสีสัน มีน้ำตก วัดเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ตั้งอยู่บนตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมทัวร์วัดถ้ำผาแด่นกับเรา อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องของเราสำหรับวิดีโอวัดน่าเที่ยวเพิ่มเติมต่อๆไปนะครับ